สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้กลับมาอยู่ในเกม Minecraft โดยที่เราเนี่ยจะต้องเอาชีวิต
เอาชีวิตรอดนะครับ
<laughs> เอาชีวิตรอดในหาทางออกจากอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ให้ได้นะครับซึ่งสมา
เฮ้ย
สมาชิกของวันนี้มีอะไรบ้างครับ
คฤหาสน์อพาร์ตเมนต์ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย
เฟิร์สครับ
มึงเราพิมพ์อพาร์ตเมนต์ใน YouTube ใน Google ดิเฮียมันแปลว่าคฤหาสน์ไอ้สัส What? สมาชิกวันนี้มีใครบ้างครับมีเฟิร์ส
อะไรวะเนี่ย
กับเกียนพวมอีกแล้ว
มามาหน้าบ้านมาหน้าบ้าน
สวัสดีครับเดี๋ยวกูเลือกเดี๋ยวกูเลือกเอา medium มา
กลางไป
medium มา
เฮ้ย
เออ
medium มันก็
ปานกลางปานกลาง
กูชอบแบบ rare มีไหม
กลางๆไง
มันจะเล่นมุกเกี่ยวกับเนื้อแน่นอนไอ้เหี้ยไม่ไม่เล่นหรอกทุย
ก็ เดี๋ยว escape จะเป็นอย่างนี้ไหม
อ้าวแล้วเข้าไปไงเนี่ยเข้าไม่ได้
ก็พยายาม
คือเราเราเราจะต้องหาทางออกใช่ไหม
เราออกมา ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเชี่ย what the fuck
ไอ้ยมีกระดาษว่ะ
ไอ้เหี้ยกูขึ้นลิฟต์ไปแล้วไอ้ชิปฮัลโหลกูขึ้นลิฟต์ไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
กูได้กูได้ขับครูมาไอ้
what the fuck
นี่นี่มันอ่านยังไงวะมันเป็นเบาะแสอะ
อยู่ชั้นไหนอะ
ฮะ เนี่ยมึงดูดิ ดูมันเขียนว่าอะไรแต่ไม่แต่ไม่อ่านไม่ได้
มันมันไม่ได้เอาไว้
มันคือ
เฮ้ยอันนี้มันมีใยแมงมุมมะเนี่ย
มันคือเบาะแสวะมันเข้าไปได้หรือยังไงนะ
โอ้โหแม่งเอาไปดักควายเฮ้ย
มันมันบอกว่า ไปหาเนี่ยขนแกะสีชมพูอ่ะ
ฮะ
แล้วก็ถึงจะใช้เนี่ย ในการเป็นคำใบ้มั้ง
เฮ้ยกูว่าต้องขึ้นลิฟต์อย่างเดียวว่ะมันไม่มีอะไรละ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันมีทางเหมือนปลากลัวกึ่งกึ่งปลากลัวอยู่ปะเนี่ยตรงหน้าต่างใช่ป่าวะ
เฮ้ย ใช่เฟิร์สมันมันมันไม่ไม่ไม่
โอ้ my god โอ้โห
คำใบ้มาแล้วมันให้ปลากลัว
หนีไม่พ้นจริง
มันมันมันคำใบ้มาแล้วเมื่อกี้ในห้องเมื่อกี้
ๆหนีไม่พ้นจริงๆว่ะ
<laughs>
เหมือนต้องเริ่มปลากลัวจากชั้นบนหรือเปล่านี่ไงโอ้โหเฮีย
มันให้ปะมันให้โดดเว้ย ใช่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 
หนีไม่พ้นว่ะไอ้เจมส์
มันเริ่มจากตรงนี้
ไอ้เฮีย
เริ่มจากตรงนี้เริ่มจากนี้เริ่มจากนี้เริ่มจากนี้มึงก็กลางออกดิ
โอ้ my god
มึงก็กลางออกดิที่จะได้เดินง่ายหน่อย
เออ
แต่คนเดียวก็พอแล้วมั้งอันเนี้ยคนเดียวก็พอแล้วมั้ง
ให้ไปไหนอะให้ไปไหนอะ
เผื่อไม่ผ่านเผื่อไม่ผ่าน ตามทางไปเรื่อย
มันให้ปลากลัวตามทางไปเรื่อยไง นั่นน่ะน่าจะเสร็จแล้วน่าจะไป
<laughs> กูตุยแล้ว
โอ้เฮียตกอีกแล้ว กูว่าต้องไปหลายคนเพราะว่าไปคนเดียวไม่น่าจะผ่าน
เนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเลื่อนรถด้วย
มันมีตายปะวะมันมี
น่าจะ
เฮ้ย
ว่ามึงควร
มีว่ะ
มันกูว่ามันมีตายนะเว้ยไอ้ไอ้เฟิร์สเลือดมันไม่เพิ่ม
เดี๋ยวได้รู้กันแล้ว มันมันมึงควรอาจจะต้องเปิดหมวดอะไรน่ะอะไรวะที่แบบเป็นผู้ชมอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรมันตกจากที่สูงแล้วมันก็เกิดใหม่เว้ย
อ๋อนึกว่าไม่เกิดใหม่
อ๋อ
แต่เกิดใหม่ชั้นบนอ่ะเกิดใหม่ที่ไหนไม่รู้อ่ะโต
what the fuck งั้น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 กูขอตายดีกว่า <laughs> เฮ้ยปริศนาก็อาจจะให้เราตายก็ได้
Not
นี่ทางออกไอ้ภูมิทางออกอยู่นี่อยู่นี่
nothing
นี่ไงออก
hidden in this room เออมันบอกว่าไม่มีไม่มีไม่มีมันเป็นกวนตีนมันมันบอกว่าไม่มีอะไรซ่อนอยู่ในห้องนี้
อ๋อมันก็เหมือนเป็นห้องแบบที่ตั้งเอาไว้เกิดกดปุ่มก่อน เดี๋ยวลิฟต์มันจะมารับ
ฮะ อ๋อนี่ไงชั้นสอง
โอ้มันมันสร้างสรรค์อยู่นะเนี่ยการตายการเกิดเนี่ย
มันก็แบบรู้ไงว่าเราจะตายอ่ะเจมาดิ
กดชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งแล้วโดดต่อไอ้สัส
ไปโดดต่อไป
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ไปชั้นอื่นอ่ะ
บอกไว้ว่าคนเดียวไม่พอเอาเยี่ย
อ้าว
แล้วคืออะไรเราโดดกันไม่ผ่านมันเนี่ยไอ้เหี้ยฮากว่าแล้ว
อ้าวเฮ้ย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 พวกมึงไปไหนเฮ้ย
มัน
เฮ้ยเดี๋ยว กูอยู่ไหนไม่รู้กูบักอยู่ในลิฟต์เจอกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์อ่ะ เออ
อย่าขยับนะมันบั๊กอะ
อันนี้ได้ละได้ละได้ละ
ชิดใหญ่ใหญ่ชิดใหญ่อ๋อกูรู้ละมึงเดินชิดมุมเว้ยมันเลยโดนลิฟต์หนีบ
ทำไมเราต้องเริ่มต้น
ปะเริ่มแรก
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วยการปากลัววะ
อี พี ที่เราแบบปิดปากกัวไปแล้วด้วย
กู กูกำลังคิดอยู่ว่าเมื่อกี้คือเมื่อกี้กูโดดมาถึงตรงรูปแล้วมันต้องโดดเข้ารูปหรือว่าหรือไงวะ
<laughs>
กูว่ารูปรูปสักใบเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันหรือหรือปลากลัวไม่ได้อะไรวะดูดีให้ผม
แล้วยังไงยังไงมันมีข้างล่างเห็นว่าเบาะแสอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ๋
อ๋อ
กระดาษอ่ะ
ก็โดดไปหาดิเฮียรอเฮียอะไรเนี่ย
อ เอ้ยได้นะมันมีคนทำแล้ว
เนี่ยได้แล้วเนี่ย
เอาแต่ อ่านดิมันมีอะไรอ่านได้ปะ
คลิกขวาไม่ได้
ไม่ไม่ไม่อันนี้มันต้องให้ไอ้นี่เว้ยมันบอกว่าใช้กับขนแกะชมพูอะไรสักอย่าง
นี่ไงคนแก่ชมพูขุดดิ
อ๋อแสดงว่ามันต้อง
ถ้าตาม
ขุดไม่ได้วะ
ต้องเอาไป
มันจะให้มัน
ต้องเอาไปทำอะไร
เฮ้ยมันมันมีมันมีเครื่องหมายอะไรไม่รู้อะตรงเนี้ย
จะให้คำใบ้มา
เอาหายไปแล้ว
ในหนังสือกูยังไม่ชัวร์เลยมันเขียนว่า พิงวู
นี่ไงพิงอะ มันให้โยนอะไรเข้าหาพิงเปล่าเนี่ยมันมีเครื่องหมายอะไรไม่รู้เว้ย
เออข้างล่างก็เฟิร์สตารางข้างล่างมีสีแปลกๆอยู่นะ
ไหนอะ
เนี่ยมันมีเครื่องหมายแบบตกใจมึงเห็นปะเครื่องหมายแบบห้ามห้ามเข้ามั้ง
เออนี่นี่นี่
กูต้องกด
โยนปะกดกดคิวโยนนี่อันไหน
โยน
กูกดย่อใส่มันเลยมีเครื่องหมายอะอ้าว เฮ้ยมันมีกระดาษหลายใบจังวะเขียนว่าอะไร
มันมันไม่มันกระดาษนี้เอาไว้ให้ไม่บอกคำใบ้อะไรสักอย่าง มันเลยมีให้มาหลายใบ
เฮ้ยภูมิกูเจออะไรไม่รู้ กูเจอหมวกว่ะกระดองเต่าอ่ะ
เรียนอยู่ชั้นไหนวะ
เนี่ย ไม่ทำเพี้ยอะไรวะ นี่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 
เฮ้ย นี่ไงกล่องใช่เหรอ
เออคลิก
เนี่ยเออเนี่ยกล่องตรงผนังเอาวางขวา
เนี่ย บัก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 คลิกขวาไปเรื่อยๆมันจะเจออยู่
กระดองเต่า
เออที่แม่งมีกล่องซ่อนอยู่ตรงเหลี่ยมนี้
เฮ้ยเดี๋ยวถ้ามาใส่ในเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ตกใจ
ใช่ไหนวะ
กูบัก กูบักมุดลงมา
มีอะไรเกิดขึ้นปะ
ฮะ
ให้มันมุดได้นี่หว่าไอ้บูเมื่อกี้ตัวกูย่อลงไปจากไอ้ประตูส้นตีน
เฮ้ยเฮ้ยเปิดเปิดเปิดไปข้างนอกได้เนี่ยเอาอะไรอะไรกับเฮียละ
มันมันสีเดียวกันปะเนี่ยที่กูหยิบมึงเลย
เออมันสี
กู
มันเป็น
เดียวกันอะ
กูโยนไป
สีเดียวกันหมดอะแต่มันพูดถึง
ไม่ไม่ไม่ที่ภูมิใส่อะ
อะไรวะว่าว่าแม่มาที่จริงมันเป็นคำใบ้แล้วเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เออเอ้ยเอ้ยอ่านอ๋อกูรู้แล้วเลยภูมิมันอ่านยังไงกูรู้แล้วกูรู้แล้วเอามันเอาไว้อ่านไอ้สัส
ฮะ
มันบอกว่าตรงเนี้ยเว้ยตรงขนแกะสีชมพูอ่ะจะมีคำใบ้อยู่ไหนวะไอ้สัส
มันอ่านได้เหรอสรุปมันอ่านได้ใช่ปะ
ก็ก็เนี่ยมึงแค่เอาเมาส์ไปจิ้มมันก็บอกแล้วอะ
สไปเดอร์แมนนี่เปล่า
เนี่ย you found a hint in barrel but keep an eye out barrel easier been in the breaking away from you
เฮ้ย โดดมาจากข้างบนไหมเนี่ย
มึงเจอถังไม้หรืออะไรปะ
ก็ไอ้ถังที่เราเอานี่ไงอ๋อมันไม่ให้เอาไอ้ไอ้นี่ไงไอ้หมวกไอ้หมวกเขียวๆอะที่กูหามาได้อะ ถัง
เฟิร์สพี่กับผม
เอ้ยไอเอารวมรวมหนังสือมาหน่อย
ถังไม้อะ เอาไปน้องชาย
เออ
กูลงไปเดี๋ยวกูลงไป
เฮียปุ่มตาย <laughs>
กูจะลองโดดเหยียบไหมเมื่อกี้อะแล้วเหยียบหัวเฟิร์สอะ
มันบอกว่าอะไรรูปปะอะไรรูปวาดอยู่สักอย่างอยู่ข้างข้างบน เราต้องไอ้เนี่ยหาทางขึ้นไปในรูปเนี่ยไอ้ตรงเตาเผาอะมันจะมีอะไรสักอย่าง
หา
เนี่ย
น่าใช่แหละไอ้ที่กูแปล
หรือว่ามัน เดี๋ยวมันนี่วะนี่นี่นี่ขอลองนี่แต่มันเอ๊ะมันกระโดดลงไปได้เหรอวะเอ้ยนี่ไงเฮียยืนได้ฮัลโหล
หา
มันยืนได้ตรงเนี้ยไอ้ตรงสีชมพูอะ
เอ้ย
มา ต้องโดดไปตรงรูปข้างหน้ารูปข้างหน้า
กระโดดเข้ารูปมั้งน่ะกระโดดเข้ารูปมั้งน่ะไอ้เจมส์ข้างหลังโดดไปดิ
ต้องโดดเข้าไปตรงข้างหน้า
อุ้ยโย กูเองกูเองน้องชายเอ้ยเข้ามาได้แล้วไอ้สัตว์เอ้ย
อ่าเนี่ย
ตกไอ้เหี้ยไอ้ทุย
อ้าว ไอ้กระจักกัน
ไปเลยกู
เพราะว่าว่าแม่งทำมาเหมือนเป็นบล็อกติดหัวกระโดดแล้วติดไอ้เหี้ย
หนังสือที่นี่ก็เก็บให้หมดไอ้สัตว์หมดแล้วด่านที่นี่
โอ้ เอ้ยมันมีรูปหน้าใครไม่รู้ไอ้เหี้ย
อะ
ไหนยังไงต่อวะ
ไม่ทำอะไรวะ
กูคลิกมั่วตอนเนี้ย
มันจะเจอคำใบ้เพิ่ม อ๋อนั่นใส่ป่าวะเอาตอนเออกระดาษกูใส่ป่าวะไม่รู้
บอกเหรอ
เออกระดาษกระดาษสีอันกระดาษสีอัน
มั่ว เอ้ยไม่ใช่หมวก
เดี๋ยวลองใส่ดิ
นี่ไงกระดาษใส่จริงด้วย
นี่ไงนี่ไง
แล้วก็ปลดล็อกใช่ป่าวะต้องปลดล็อกดิเฮ้ยมึงเอาหมวกใส่หัวเนี่ยป่าวะ
คือ เออเออเออพูเอาหมวกใส่หัวให้นี่ดิ
คลิกขวาใส่แม่งไหม
ไม่ได้วะ
ไม่ได้มันใส่ผม
อ่ะเออกูออกไปดูข้างนอกก่อน
นี่แต่กูยังคาใจรูปอันสุดท้ายอยู่เลยว่ะ
ถ้ามันไม่มีทางไปต่อที่อะไรได้ไงวะ
กูกูมาตรงนี้ได้แล้วกูไม่รู้กูจะไปไหนต่อวะ
หรือมันคือเอาดอกไม้ไปวางวะเพราะกูก็มีดอกไม้ให้กูเก็บเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยเมื่อกี้เหมือนกูเห็น
ก็นี่ไง นี่ไงเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เอามาวางตรงนี้ดิ
เมื่อกี้เหมือนกูเห็นไอ้รูปหลังนั่นมีมีทางนั่นน่ะ
ไม่เดี๋ยวกูมา
ไอ้เกมโดดเข้าไปรูปข้างหลังอันนี้เหมือนกูเห็นทางนั่นน่ะแบบแบบอะ
ฮะ รูปหลังไหน
ไอ้รูปเนี้ยรูปที่อยู่ไกลสุดเราเลยอะ
โอ้จะเข้าไปยังไงวะเนี่ย
มาโก้ไปอะ เชี่ยเฟิร์สมันไม่อยู่แล้วมันยืนขวางทางอีกแล้วเนี่ย
<laughs> กูตาย หมายถึงทางไอ้ตรงนั้นนะมึงจะกระโดดไปถึงเหรอไอ้สัตว์เอ้ยเกือบแล้ว
เนี่ยมันโดดไม่ถึง
ไอ้ไอ้เฟิร์สมึงลองเอาดอกไม้มาวางไว้ดิ
วางห้องไอ้ห้องนั่นนะ
เออเออ ห้องไหนก็ได้มึงเก็บกูว่าทุกอย่างที่เราเก็บได้มันต้องมีความหมายเว้ย เออ
เออมัน
เฮ้ยนี่ไง
เดี๋ยว
โดดมาถึงแล้ว นี่ไงมีจริงด้วยเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กระดาษอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยได้หมวก diamond มาเว้ย
ฮะ
หมวก diamond
สวย กูเอามาใส่โอ้ยไง
หมวกพวกนั้นมันจะเอามาใส่กรอบรูปนี้ไม่ได้จริงๆเหรอ
เอามาใส่หุ่นนี่ไงเนี่ยมันมีหุ่นสีเขียว
ว่ามันต้องใส่หุ่นเนี่ย
เออว่ะ
หุ่นสีเขียวหุ่น diamond เออนี่ไง
หุ่นเขียวหุ่น
นี่นี่นี่เปิดประตูเปิดวะประตูเปิดวะ
นี่หุ่น diamond อยู่นี่อยู่นี่เอามาใส่ก่อน
นี่ฝั่งนั้นฝั่งนั้นฝั่งนั้น diamond ฝั่งนั้น
ไอ้ที่นี่อะไรเนี่ยเหล็กอะไรเนี่ย
หาหาอีกสองอันเหรอ กูจะหาจากไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวแล้วที่
มึงไปเจอหมวกกันได้ยังไงวะ
แล้วที่แล้วที่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอวะมันก็อันเดียวกันไม่ใช่เหรอวะเนี่ย ชุดเนี้ย
มึงยังไม่ได้วางใส่หมวกเหล็กเลยนะ
เอ้ยให้มันตรงคู่สีดิภูมิ
เฮ้ยเอาเอากระดาษให้กูหน่อยกระดาษให้กูหน่อยกูว่ากระดาษวางข้างบนถูกแล้ว นี่หมวกหมวกเพชรมึงยังไม่ได้ใส่เลย
กูไปใส่ให้
drop กระดาษให้กูหน่อย
กระดาษอะไรอะไม่มีแล้ว
มึงเอาหมวกเขียวไปใส่เกาะเขียวดิ ถึงบอกว่า drop drop กระโดด drop ได้ป่ะ
เออได้ได้
เออนี่
เออใส่ไว้ใส่ไว้
ไอ้กระดาษใส่ห้องนี้ถูกแล้วจากจำนวน
ก็ยังไม่ ก็ยังไม่ครบอยู่ดีอ่ะ
ต้องหาอีกไอ้เหี้ย
แล้วมึงเจอหมวกกันได้ยังไงวะ
ก็
มันอยู่ในห้องหน้าตาไอห้องรูปภาพอะไรกูบอกว่ากูเห็นนี่ฮะมันเห็นทางเข้าไปอยู่
เฮ้ยกูตรงนี้มันต้องเข้าไปได้เว้ยภูมิ
เฮ้ยนี่ไงฮัลโหล
อะไร
มึงดูนี่มึงดูนี่
ไม่กูเข้าไปแล้ว
เอาเข้ามาแล้วก็แล้วไอ้
มันมาเขียนว่าปลากลัวเว้ยมึงหันแล้วหันกลับหลังมาเนี่ยมันเขียนปลากลัวด้านใต้เห็นปะ หรือมึงเจออะไรที่พิศวงกว่านั้น
เฮ้ย ฮัลโหล
ฮะ
เจออะไร
ดูนี่ดิ เนี่ยเข้าไปคิดตรงเนี้ยเข้าไปคิดตรงเนี้ยคิดคิดรูปภาพแล้วกด เอฟ ห้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้เฟิร์สไปไอ้เฟิร์สไปก่อน
กูเจอหน้าตัวเอง
ถอยมาถอยมาถอยมา
มึงมึงคิดที่รูปดิเฟิร์สมึงไม่ได้ชนรูปอ่ะมึงเอาหน้าชนรูปแล้วมึงกด กด เอฟ ห้า
Check behind or pen ไอ้ที่ให้มึงบังกูเจอกูเจอ
เฮ้ยกูอยากเห็นกูอยากเห็นกูอยากเห็น
ข้างหลังรูปภาพทุกรูป มันบอกให้ดูข้างหลังรูปภาพทุกรูป
อ๋อกูเจอแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย
เอาไว้รูปภาพข้างบนนั้นก็มีความหมายดิ
เออโอ้โห
หรือเปล่าวะ
ยากไปประมาณเนี้ยเนี่ย นี่กูกดมั่วเจอเนี่ยเอ้ยดูอยู่
เอ้ยไอ้รูปภาพสองรูปนี้เราเจอแล้ว
เฮ้ยอ๋อ
มันมีรูปภาพกี่รูปวะเนี่ย
เนี่ยตรงไอ้ภูมิก็มีอีกรูป
เออเออตัวนี้คือ
นี่นี่นี่ตรงนี้ก็มี
เมื่อกี้มึงทำไงมึงขึ้นไปอ่านได้ไว้ภูมิ
ยืนตรงโต๊ะแล้วกด เอฟ ห้า กูกดผิดเนี่ยกดตอนแรกจะกดไอ้นี่เว้ยกดแบบ ไอ้ เอฟ สาม อ่ะ
นี่กูเจอเนี่ย ไอ้เฟิร์สทามีมันมีเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สยืน
เดี๋ยวมันต้องกด เอฟ ห้า ด้วยเหรอวะ
ยืนยืนยืนตรงกูยืน
อันนี้เป็นมุกที่ไม่เคยเจอ
ยืนกูตรงกูยืนกูเข้าไปชิดๆเข้าไปชิดๆเออ กดกดกด ใช่ไหม
Do you see any chainmail armor stand? I don't. แล้วก็หาหมวกมาใส่ไอ้ไอ้พวกนี้นี่แหละ
โอ้ยเหี้ย มันเหลืออีกสองอันอะ
เฮ้ยเดี๋ยว ข้างบนมีรูปนั่นน่ะแปลว่าชั้นสองก็มีปริศนาให้เราอะน่ะ
เอาเหรอ
ไอ้ที่เราเกิดอะ
เฮ้ย
งั้น
เดี๋ยว
มามามา
พุ่งมานี่ดิพุ่งมานี่ดิ
ไปก่อนเลย
เชี่ยอะไรไว้ภูมิไอ้เชี่ยกูติดมาแล้วไอ้สัตว์
อ้าวเหี้ย
ไปไหนอะ
ชั้นสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูชั้นสองก่อน
กูเหมือนกูเจอทางเหมือนกูเจอทางมุดเลยว่ะ
เอาเชี่ยไม่ใช่ว่ะไอ้รูปนั้นไม่ใช่จากชั้นสองว่ะไอ้เกมอะไรนะไอ้ภูมิให้ไปทำอะไรเจอแล้ว
ภูมิเจออะไรนะ
เจอหมวกเหล็กเว้ย
เฮ้ย
หมวกหนังอะ
เจอได้ยังไง
หมวกหนังมันเอาไปใส่อะไรได้ปะ
เนี่ยอยู่กู ไม่มีเปล่า
ให้ลองใส่เลยไม่มีเหี้ยเกิดขึ้นเลย
มึงใส่หมวกเหล็กแล้วเอ้ามึงเจอได้ยังไงไอ้ภูมิ
หืมนี่นี่มันนี่ ปลายตีนในเพิร์ด
ฮะ
เห็นไหม
What the fuck มุดเข้าไปได้
What the fuck
เออกูมุดเข้าไป
แล้วมันมุดยังไงวะ
มันต้องเอาหน้าไปแนบตรงนี้แล้วก็กดชิป
อ๋อ
ก็เชี่ยเลย
เออนี่ไงนี่ไงโอ้โห <laughs> ไมครับมันมีมุดแบบนี้ด้วยเหรอวะเฮ้ย
อ่ะแล้ว
เหลืออันนึงเหลืออันนึงมันต้องมีวะ
อย่างเงี้ยพวกบานพับน่าจะเปิดได้หมดเลยปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรวะเฮ้ยนี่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 
เอ้ยไอ้ฮิปูแม่งเซียนว่ะ
ไอพวกบานพับมันเปิดได้หมดเลยว่ะมันเป็นกล่องเอ้าหมวกเหล็กว่ะ
เฮ้ยนี่มันมี มันบอกให้ชิก
เฮ้ยได้หมวกเหล็กมา
เอา
อ้าวไหนมึงได้จากตรงไหนวะ
เอาไปเอาไป นี่ไงเนี่ย
เอาไปใส่ไปใส่อันนั้นหมวกโซ่อันนั้นหมวก
ไอ้เหี้ยบานพับเนี่ย
เฮ้ย what the fuck กูไม่เห็น
โซ่
มีอะไรอีกปะวะมีไหนอีกวะ
นี่ไง
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยทุกบานพับกูมีแบบเป็นลูกศรบอกทางโอ้ my god
โอ้โหคนคนเราโคตรโดนดักควาย
นี่แม่งโคตรทำลายสมองเลย ใส่ใส่ครบครบอ่ะ เฮ้ยเราขาหมวกทองนี่หว่าไอ้สัส
เฮ้ยมันต้องเอาหมวกเหล็กอันนี้ไม่เกี่ยวปะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
มองข้างบนไว้ทุกคนเราอาจจะพลาดอะไรอยู่บนหัวเราก็ได้
มันมีตรงไหนให้คานได้อีกปะเราลองหาที่คานดีกว่าว่าที่คานก็ที่บานพับอ่ะ เฮ้ยเจ็บ
มันเขี้ยกูใช่ไหม
ลองดิ ลองดิ มีปะ
นี่ไงกูเจอหมวกทองแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เนี่ย มาเร็วฟ้า
เจอได้ยังไง
อยู่อยู่ใต้โต๊ะไอ้เหี้ยโต๊ะมันเปิดได้ไอ้สัตว์เลย
มันอยู่ด้านใต้เนี่ยสัตว์ ไอ้ไอ้ยมันมันหายไปไหนไม่รู้อะมันอยู่
โอ้ my god โอ้เกมเกมแม่งมันโหนดทำลายสมองยิบหาย
ไอ้เจมมาวาง
มันอยู่ที่กู
อยู่ที่ใครไม่อยู่ที่กูเหมือนกัน
เอาอยู่ที่กูนี่หว่า มันอยู่ที่กูได้ไงวะเนี่ย
เออเออมันเด้งไปเออ
เฮ้ยมันให้อะไรมาวะน่ะ
ฮะ
เก็บได้น่ะนี่นี่เห็นปะมันมีม้าเก็บคนอันนี้เก็บมาคนอันนี้
ไหนวะไม่เห็นเหี้ย
ฮะ
มันอยู่ที่หุ่นเนี่ยไอ้สัตว์มันเห็นไหมน่ะ
อ๋อ
เกาะม้าเพชร
ไอ้กูสี ไอ้กูกูกอดสีสีเขียวแล้ว
What the hell เก็บมาทำไมอ่ะ
หุ่นหุ่นมันจะถือม้าอยู่เออเก็บไว้
กูเก็บแล้วมันก็ไม่เข้าตัวกู
นี่ไงเข้าแล้วเนี่ย
อ๋อเหี้ยกูเข้าแล้วอ๋อใช่ข้างบนเปล่าไอ้ไอ้รูปข้างบนนั่นน่ะ
เฮ้ยไอ้สี่รูปนั่นเปล่าวะ
เออมันก็ครบสี่รูปเหมือนกันนะ
เอาดิเอาดิงั้นเก็บมาดิ
เดี๋ยวกูเก็บไม่ได้อ่ะหนีได้ดิเหี้ย
ไปใช่
อ่ะรวมรวมมาเดี๋ยวกูจัดการนี่
ไอ้ กูกระดาษออกก่อนนี้เนี่ย ก็สอนเลยเอากระดาษมาใส่ <laughs> แย่
<laughs> เออมันอ๋อมันต้องใส่ม้า
เอาคือ
โอ้ยเฟิร์ส
กูตายด้วยเฟิร์สอย่าเฟิร์สเดี๋ยวเพิ่งไปเฟิร์ส แหม โอ้ง่ายเกิน ให้กูเล่นเลยด่าง่ายๆเนี่ย
กูแดก มันจบแล้วเหรอวะมันจบแค่นี้จริงเหรอวะ
มีด่านต่อไปห้องต่อไปอะดิ
เออ
โอเค โอเคครับสำหรับคลิปนี้
เกม เกรียนเกินจบไวเกิน เกมแบบสร้างมาแค่นี้ก็ก็จบแล้วไอ้เงี้ย
อ๋อนี่ไง ใส่เข้าไปเลย
ก็วางเรียงวะเนี่ยไม่ต้องหรอกมั้ง
มันไม่ได้มีบอกให้วางเรียงอะไรอยู่เพิ่งอยู่ข้างบนนี้ก่อนนะกูไปดูข้างล่างก่อน
อ่ะแล้วไงต่อ
เออ
มึงใส่สลับกันปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่เกิดเหี้ยเลย ลองลองลองใส่ใส่เปลี่ยนไปเลยมันไม่เกิดเหี้ยขึ้นเลย
ไม่มึงต้องใส่ให้มันตรงกับพื้นฉากหลังดิ เดี๋ยวกูใส่เอง
ไอเจมมึงลองใส่ทองอันแรกดิ
ไม่ไม่นี่นี่กูใส่ถูกวะ
ทองอันแรกดิเอ้า
เฮ้ยเหี้ยเกิด
เนี่ยเห็นปะ
นี่ไง
แล้วเกิดแล้ว
ใส่ไม่ตรงไอ้สัตว์ได้ละ
ฟ้า
โอ้ย
เอาว่ะรอเขาว่ะนี่ไงประตูเปิดแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เปิดสองฝั่งเลย
เฮ้ยเลย อืมถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเอาเผื่อมีคลิปใหม่ๆเนี่ยเราจะได้ดูก่อนใครเพื่อนเลยสำหรับวันนี้ see you ครับ